นอนไม่หลับทำชีวิตพัง หยุดปัญหาปวดหัว ปวดคอ ปวดหลัง และภูมิแพ้ด้วยดรีมเมีย หมอน7สัมผัสนวัตกรรมใหม่จากอเมริกา หมอนใบเดียวที่แก้ไขทุกปัญหาการนอน ตอบโจทย์ทุกความสบาย ปรับเปลี่ยนการนอนให้มีคุณภาพ หลับสบาย โครงสร้างแบบ Softcell นุ่มสบายจากขนเป็ดเทียม และด้วยดีไซน์ 8 ช่อง ช่วยให้อยู่ทรงนานไม่ยุบตัว ลดอาการปวดต้นคอด้วย Elongate Softcell เรียบนุ่มสบายด้วยผ้า Tencel กระจายแรงกดทับด้วย Memory Foam สัมผัสแน่น ยืดหยุ่นสูง ลดปัญหาออฟฟิศซินโดรม ปรับความสูงได้ถึง 2 ระดับ ผ้าหุ้มเส้นใย Celliant ช่วยให้ตื่นนอนด้วยความสดชื่น ป้องกันไรฝุ่นด้วย Antimicrobial Silver Chloride Treatment ดูแลรักษาง่ายๆ ถอดส่วน Memory Foam ก่อนซักด้วยเครื่องซักผ้า โดยใช้โปรแกรมถนอมผ้าดรีเมียหมอนที่ทุกบ้านต้องมี นวัตกรรมหมอน7สัมผัส ที่จะช่วยให้การนอนของคุณมีคุณภาพมากขึ้น สามารถสั่งซื้อได้ที่ Dreamia Official ทั้งทาง Line Facebook และ Instagram หรือที่ Index Living Mall ทุกสาขาดรีเมีย